สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็ยังมีผัวเมียคู่หนึ่งวัยเกษียณเนี่ยนะ แต่เขาก็ยังมีรสชาติบนเตียงกันอยู่ตลอดเวลาว่างั้น คืนหนึ่ง เขานอนกันอยู่บนเตียงในบ้านของเขา ผัวเขาก็เลยเอ่ยปากบอกเมียว่าเธอจะเปิดไฟทำไมเวลาเรานอนด้วยกัน ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาฉันไม่เคยเปิดไฟเลย ส่วนเมียก็เลยบอกสามีไปว่าฉันอยากดู ฉันอยากเห็น เพราะตั้งแต่อยู่กับคุณมาเนี่ยคุณไม่เคยเปิดไฟนอนกับฉันเลย และแล้วสามีก็ตกลงเปิดไฟนอน พอนอนไปได้พักหนึ่งภรรยาก็นึกเอะใจ แล้วก็มองของสามี ภรรยาเลยตกใจ ทำไมสามีเอามะเขือยาวมาใช้ ภรรยาก็เลยลุกหนี แล้วก็บอกกับสามีไปว่าเธอดูถูกฉันมาก พรุ่งนี้ฉันจะไปฟ้องหย่า ฉันเพิ่งรู้ว่าเธอเนี่ยใช้มะเขือยาวกับฉันมาตลอด ส่วนผู้ชายก็โมโหเลือดขึ้นหน้า ผู้ชายก็เลยพูดขึ้นว่า ถ้าเธอจะหย่าเพราะมะเขือยาว ฉันก็จะหย่ากับเธอเหมือนกัน ฉันใช้มะเขือยาวตั้งแต่อยู่กับเธอ ฉันก็ยังแปลกใจ เธอมีลูกได้ยังไง อืมประเดี๋ยวเถอะ
Oh my god. Did you?